สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาทำอะไรเอ่ย เคยกินบ่ สิตำหมากกระถินอ่อน บ่เคยคือกันล่ะ สิลองเบิ่ง ถินอ่อน เดี๋ยวเราเด็ดก่อน มาตำ ตำ ตำคือตำบักหุ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวเราเฮ็ดเป็นชิ้นกันเนาะ โอเค นี่แหละ เอาหน่วยอ่อนนี่ล่ะ ลองตำดูสิว่ามันจะอร่อยไหม เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ เด็ดแล้วก่อนให้เสร็จแล้วเรามาลงมือตำพริก โอ้ คือมืดแต่คิดบ่เห็น มายก ตำพริกกระเทียมก่อน ตำคือส้มตำนั่นแหละ พริกกระเด็น เอากระถินลงตำ ที่มายกกล่องไทย ได้ตำ กระเทียม ปรุงเครื่องกัน หอมเด้ล่ะ กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมผักกระถินนั่นล่ะ ชูรส ว้าย ลวงเลยใส่ ปลา ซิม แซ่บจ้ะ อร่อย อร่อย ตำหมากกระถินอ่อน กินกับข้าวเหนียว แซ่บเด้ ซิมแล้วแซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี มันเสียงอื่นนะคุณ ไปลองเบิ่งเด้อ ไผบ่เคยตำไปตำเบิ่ง แบบ ตำหมากกระถิน หมากกระถินบ้านเฮา กินกับข้าว